มาตรงนี้โรนัลโดปาดเข้ากลางเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนิ่งในนิ่ง
โอ้โห ช่องว่างมีแล้วยิง
แล้วกุลิตลูกนี้กุลิต
ยิงยิงยิง คือ ที เอ็น ที เรสครับ สุดยอดครับเยี่ยมเยี่ยม ที เอ็น ที เรสครับผม มันเกิดขึ้นแล้วครับ
มา ก็ วันนี้เดี๋ยวเล่นกิจกรรม หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ขอ ไอ ดี ของพี่พายุแหละ ก็ขอบคุณพี่พายุมากครับที่ไว้ใจให้มาเปิดนะครับขอบคุณมากครับพี่ ก็เดี๋ยวนี้ซัดกันเต็มเหนียว หนึ่งหมื่น บาท เราต้องได้ไอคอนสัก สามสองสามใบวะผมว่านะสองใบนี่ขั้นต่ำเลยสองใบนี่ขั้นต่ำนี่ต้องได้เลยยิงไกลยากขึ้นครับพี่อ๋อแน่นอนเลยครับแน่นอนมาเล่นก่อนหนึ่งหมื่นบาท วันนี้ได้เปิดไอคอนด้วยแบบยาวๆบอกเลยว่ายาวๆ อ๋อมีไอคอนสองใบแล้วก็มีกล่องไอ้นี่สองอันเงิน เอ็ม นี่การันตีถ้าเติมไปหมื่นอ๋ออันนี้เหมือนเหมือนพี่เขาเติมไปก่อนแล้วห้าพันมั้ง อืม เพราะว่ากล่องนี้รับไปหมดแล้ว เราก็จะได้พวกแถวนี้อย่างเดียว ได้ได้ ได้กล่องเดียวแต่ว่าได้ไอคอนสองใบก็โอเค ถือว่าได้ได้มันอยู่ได้มัน อ๋อนี่คือเขามีสามมีสามมีสี่เพชรแล้วเราหาอีกสามเพชรใช่ไหมโอเค ไม่น่ายากไม่น่ายากสำหรับ ไอคอนอันแรก ไปเลย ถ้าได้รามจะเอาไปเล่นตรงไหนโหรามไม่ไหวว่ะ วิดิตภาคหลักจัดฟรีใช่เหรอ มัน ทำไมมันเกลือยังวะ <laughs> พอดีอาชิตะด้วยครับ น่าต้องการไอ้นี่แน่ๆเลยเพชร เพื่อไปเปิดไอคอน เออมาแล้วเว้ย โอเค เออมาอีกอันนึงแล้วเว้ย สามร้อยเอ็มว่ะโอเค วิไอคอน ไอคอนใช่ไหม ใช่ไหม ใช่สิ เออ มา three two one ไอคอนไม่มา ถือว่า เป็นการเสี่ยงที่คุ้มค่า <laughs> เพชรหนึ่งอันมาแล้วถ้ากับว่าเดี๋ยวเงิน M ได้เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้พัน M ประมาณพันหกร้อย M แต่การ์ดมันอย่างเน่าเลย โอ้โหไอ้การ์ดรวมเก้าสิบเนี่ยโอ้โหมาให้มายี่สิบแปดใบ จะบ้ากะละมัง <laughs> โอ้โห อืมถ้ากับว่าไอคอนเราได้มาสี่ใบแล้วถูกไหม เฮ้ยมันไปไหนหมดวะเนี่ย เพชรในจม <laughs> โอ้โห เพชรมาหน่อย เพชรไม่ออกยากจังวะ ออกยากมากเลยครับ เด็กยาทีทีโหดครับโหดโหด ปวดหัวเลยว่ะ ดูทีมแผน A นะครับผมได้ครับได้ครับเออมาแล้วเว้ย เออได้ลุ้นหน่อย ว่าสิบเต็มโอเคอยู่ อ๋อ ได้ครับได้ครับได้ครับ ลองใช้สูตรเมื่อวานเหรอ สูตรเมื่อวานเหรอ <laughs> ลองดูลองดูดิสูตรเมื่อวาน มันได้เหรอ สูตรสูตร <laughs> ไม่เหลือเขาโครงของสูตรเลย <laughs> เฮ้ยหน่อยนะเพื่อน โอเคครับน้องโอเดี๋ยวไปเจอกันช่วงค่ำก็ได้ครับเรวาน ที เอส กับสิบเก้า ยู ซี แอล ที เอส แล้วกันแบบนี้ ต้องสองเท้าอ่ะ ซ้ายขวายิงได้หมด ไปไหนหมดวะเนี่ย ผมว่าแม่งขาดเพชรหนึ่งแน่เลยผมดูทรงแล้วนะ เล่นลิ้นละผมว่ามันเล่นลิ้นละ จี เอ็ม นี่มันเล่นลิ้นละ เพชร ทำไงดีวะ ทุกคน คือถ้าวัดใจร้อยทีไปอ่ะเพชรมันจะออกสองไหมเนี่ย วัดไปเลยแล้วกัน ผมว่า ลุย ไป ไอคอนไม่มา ไอ้สองเพชรเถอะแลกอะไรวะเฮ้ย อะไรครับเนี่ย เรามีอยู่ประมาณ เออแปดหมื่น เอ็ม นี่มันเรามีอยู่ประมาณ ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน เอ็ม นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ หนึ่งหมื่นบาทของพี่พายุมาเอาแค่เงิน เอ็ม ก่อนนะ สวัสดีพี่วิทูลด้วยครับสวัสดีครับวันนี้มาใหม่ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม คนที่เติมเป็นล้านเขาไม่มีอ่ะพี่เอาเขาเก็บไว้รีวิวเขาไว้เล่นเองเลย ขอบคุณนะ ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย ได้มาหนึ่งหมื่นแปดพัน เอ็ม ไม่ค่อยคุ้มนะถ้าพูดถึงคุ้มมอไม่ค่อยคุ้มนะ มันจะได้สักสองประมาณสองหมื่นป่ะวะหรือว่าไงวะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันผมก็ยังไม่รู้ว่าถ้ามันก็ต้องเปิดรวมๆมาแหละ ดูกันก่อนเพื่อผมอาจจะมือทอง อาจจะมือทอง ผมได้ต่อเลยครับอะไรน้องเอ็กซ์ ไอ้ยังไม่นอนหรอครับน้องเอ็กซ์ เนสเซอรี่มาว่ะเนสเซอรี่มาต้องไอคอนมาละ top ยี่สิบก็ยังดีวะอะ ผมเมื่อวานผมได้ top ร้อยห้าสิบอะ top ร้อยห้าสิบหรือ top ร้อยไม่รู้ <laughs> top ยี่สิบมันก็ยังโอเคได้ตัวเป็นหมื่น เอ็ม ได้อยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ ไอคอนใบแรกก่อนเลย อันนี้ก่อนเลย เพื่อเอาไว้เคลียร์การ์ด เขาไว้เคลียร์การ์ดก่อนใบแรกของเรา เอาง่ายๆต่อเลยวิ่งมาคือจบ เขาว่าดอเด็ก มักจะของดี เดวิด เดวิด เบคแฮม เวียล่า โอ้โห โอ้ย top ยี่สิบก่อนเลย น่าจะคัดมาให้แล้วนะ ดูจากทรงมัน เน็ตเวทก็มี ไรกาดอ่ะ เก้าพันเอ็ม เอาไรกาดดีกว่า ผมว่าพี่น่าจะชอบไรกาดมากกว่า
A few moments later.
ผมขอสัก ขอหมื่นเอ็มขึ้นเถอะวะ ขอเจ็ดพันขึ้นอ่ะขอสักเจ็ดพันขึ้น องลีอ่ะลูกลิด รอดตายแล้วไหมขึ้น ต้องเปิดแล้วแหละเพราะไม่งั้นเราเคลียร์การไม่ได้ เฟร์นันโด ตอเรสวันนี้สิงหาด้วยครับเตโอหรือเดวิสอะเตโอดิ แผ่นนี้ยังให้เตโอเป็นโนหนึ่งอยู่ว่ะสำหรับพี่นะ มันจะ ต้องใช้สูตรเลยวะ
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายเจ็บปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นหลงใจ ปลอบใจตัวเอง ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปนี่แทบไม่ไหว
อะไรครับเนี่ย อะไรก่อนดีวะ อันนี้กันแล้วกัน มันต้องทำยังไงมันถึงจะเปิดได้ดีๆวะ มันเป็นที่ผมหรือมันเป็นที่ระบบเกมวะ ทุกวันนี้เริ่มสงสัยแล้วว่ามันเป็นที่ตัวผมหรือมันเป็นที่อะไรกันแน่วะเนี่ย ถ้าไม่หายลบเป็นโดน เอา ไม่นะ <laughs> มาไอคอนก่อน ก่อนไป ไอคอนอีกสองใบของ ไอ ดี พี่เกมนะครับก็ ใบนี้ขอแบบตอเลสเถอะวะ ขอเถอะวะตอเลส ไม่โทรแล้วกันวะ ผมยังเชื่อมั่นในป้ายดำอยู่ วนอีกรอบหนึ่งก่อนแล้วกัน เบียร์โหบมาวะ ไม่เอาไหนมีกลิ่นไหมเป็นตอเลสหน่อยดิ สวัสดีพีรพัฒน์ด้วยครับสวัสดีครับผม กองหน้าแมนยูมันต้องกองหน้าลิเวอร์พูล
A few moments later.
เออว่ะต้องสละเอว่ะเออเว้ย ป้ายดำ สละเอ อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห กูก็นึกว่าเบคแฮมแขนยาวมาแล้ว แม่งเออ เออตะกี้ต้องขอบคุณพี่พายุด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่ที่ไว้ใจไม่ให้เปิดหมื่นหนึ่งนะขอบคุณมากครับผม ขอหน่อยเถอะวะ พี่เกมหวังอะไรไว้นะพี่ กองหน้ามันต้องตอเลสใช่ไหมกลางมันเบคแฮมตะกี้จำผิดใช่ไหม จำผิดจำผิด สวัสดีครับเรวัตสวัสดีครับไฟดับอ๋อ ไม่นะ <laughs> วันนี้เจอด้วยครับ สำหรับพี่ตอนเปิดการ์ดให้เขาแล้วหันหน้า <laughs> ไม่นะ อะไรครับเนี่ย เซนี่บุกเจ็ดไว้สำรองเตโอเพราะเอพีอ่ะได้ก็ได้อ่ะก็ได้ก็ได้เพิ่งเรียนเสร็จอ๋อซับแล้วหมดนะ ตอเลส มา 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 ฟิลิปโป อินซากิ ขอบคุณ พี่ทั้งสองคนมากครับทั้งพี่เกมแล้วก็พี่พายุเลยนะที่เออให้ผมมาเปิดไอคอนเปิดกิจกรรมกิจกรรมนะขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็ไว้ มาลุยกันใหม่
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know, let me know where to go. So let me know, let me know where to go. I wanna find you.